สวัสดีครับพบกับ JK Jackie Channel กันอีกครั้งครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสมาชิกกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ติดตามเบื้องหลังของ อินเตอร์ไมอามี่ทีมของ เดวิดเบคแฮมซึ่งเพิ่งจะกลับไปจากเมืองไทย ในการมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Predator นั่นแหละนะครับอ่ะก็เป็นช่วงของการทัวร์เป็น Pre-Season Tour ของ Inter Miami มันมีเรื่องมีประเด็นที่น่าสนใจมาตั้งแต่ไปเจอกับทีมของทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งโรนัลโดไม่ได้เล่นนะครับเอ้วันที่ผมทำคลิปถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นวันเกิดของโรนัลโดนะรวมทั้งเนย์มาร์ด้วยก็ Happy Birthday โรนัลโดและก็เนย์มาร์ คนเดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก <laughs> ก็หลังจากที่ไปโดนอัลนัสเซอร์ถล่ม 6-0 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็มีประเด็นเยอะแยะนะครับ เมสซี่โรนัลโดซึ่งโรนัลโดนั่งชมอยู่ ต่อเนื่อง Pre-Season Tour เนี่ย มาที่ฮ่องกง จะเจอกับทีมรวมดาราฮ่องกงนะครับหรือว่าฮ่องกง 11 ก็ปรากฏว่า เป็นเกมที่โอ้โห แฟนบอลเนี่ยเต็มนะ 38,000 รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาวัฒนธรรม ก็ เป็นโต๊ะโผร่วมกันจัดด้วย ก็เลยเหมือนว่าเป็นแมตช์ใหญ่นะครับ แต่ปรากฏว่า ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยไม่ได้ลงสนามไม่ได้เล่นเนื่องจากเจ็บ hamstring กล้ามเนื้อต้นขา โอ้โหคราวนี้ก็เป็นเรื่องเลยนะครับ แฟนๆ ที่ซื้อตั๋วมาเนี่ย ราคาเฉลี่ยก็ประมาณ100กว่าปอนด์นิดๆก็ 4,000 กว่าบาท 4,300 4,400 4,500 เนี่ยประมาณนี้ ขอตั๋วคืนได้ไหมขอ refund ได้ไหม อยากมาดูเมสซี่ แต่เมสซี่ไม่ได้ลงสนาม โอ้โหก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ก็มีการประท้วงกันของกลุ่มแฟนบอล ก็ภาพข่าวเนี่ยมันก็ไปทั่วโลกเลยนะที่ฮ่องกง ถ้าทีมรวมดาราฮ่องกงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว นะแพ้ไป 4-1 นะครับ ก็ ผลการแข่งขันก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องของ การ ร่วมทีมของเมสซี่ของอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย คิดดูแล้วกันว่า จังหวะที่เบคแฮมเนี่ยเดวิดเบคแฮมในฐานะเจ้าของทีมเนี่ย พูด นะครับ ในสนามนี้ก็โดนโห่แฟนๆโห่เลย โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ แม่เสียงแฟนบอลเนี่ย มันเป็นทั้งเสียงสวรรค์และเสียงนรกเลยนะครับคุณผู้ชม ผิดไปหมด จากการที่เมสซี่ไม่ได้ลงสนาม ก็บอกว่าบอร์ดคัตเอาท์ backdrop อะไรต่างๆที่โปรโมทฟุตบอลแมตช์นี้นะครับแมตช์นี้ เฉพาะเมสซี่เนี่ยโดนตัดคอเลยนะโอ้โห โลก แม่รุนแรงจริงนะครับ ก็เข้าใจกันได้นะว่าเมสซี่เองก็มีอาการบาดเจ็บ อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติของการทัวร์แต่คราวนี้มันมีประเด็นที่ว่า ผมอ่านข่าวดูนะ รัฐมนตรีกีฬาเนี่ยของทางด้าน ผู้จัดงานเนี่ย กีฬาและวัฒนธรรมเนี่ย เขาก็บอกว่า เราได้รับการ ยืนยัน ว่า เมสซี่ลงสนามแน่นอนเมสซี่ลงสนามแน่นอน เมสซี่ลงสนามแน่นอนนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ มันมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยแล้วมันยังไงอะ ตกลงไม่ทำตามสัญญาเหรอ แต่ทางทีมเขาก็แจ้งว่า เขาเจ็บอะจะให้ลงได้ไงใช่ไหม นักเตะตัวหลักเจ็บ ลงเล่นแมตช์อุ่นเครื่องไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันโดนวิพากษ์วิจารณ์กัน พอสมควรเลยตัวเมสซี่เองก็ไม่ได้ให้ข่าวอะไรแล้วก็เบคแฮมเองก็ ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่า <laughs> อินเตอร์ไมอามี่ pre-season tour ที่เอเชียนะ คือมันก็เป็นแผนการตลาดของเบคแฮมอยู่แล้ว มาที่ซาอุก่อนโดนไป 6-0 โดนจัดไป คนก็ล้อเลียนกันใหญ่เลยว่า <laughs> โรนัลโดไม่จำเป็นต้องเล่นหรอกครับเพราะยังไงก็ดีกว่า อะไรก็ว่านไปแล้วก็มาที่ฮ่องกงก็เป็นประเด็นอีก เมสซี่ไม่ได้ลงสนาม พุธที่6กุมภาพันธ์ ก็จะ ลงอุ่นเครื่อง ซ้อมกับวิสเซลโกเบแชมป์เจลีก ถ้าดูให้ดีนะครับ ก็การมาทัวร์เอเชียของอินเตอร์ไมอามี่ก็คือการสร้างฐานแฟนบอลเป็นเรื่องปกติของทีมสโมสรในอาชีพทั้งหลายก็ทีมจาก ฟากยุโรปทั้งในพรีเมียร์ลีก ในอิตาลีในสเปนเนี่ยก็ มักจะมีโปรแกรมจัดไว้มาทัวร์เอเชียอยู่แล้ว แน่นอนฟากอเมริกาเนี่ย ผู้ชม soccer เนี่ยที่นู่นเขาเรียก soccer นะถ้าฟุตบอลก็คือ NFL บ้านเราคนทั่วไปเขาเรียกฟุตบอลก็คือเนี่ยแหละที่เราชมกันอยู่เนี่ย ที่อเมริกาเขาเรียก soccer soccer ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ทราบกันดีว่า จะมีเฉพาะกลุ่มพวกลาตินฮิสปานิก พวกลาตินก็จะชอบฟุตบอล ส่วนคนอเมริกันที่มาเชื้อสายพวกยุโรปเนี่ย ก็ยกเว้นพวกไอริชพวกอิตาลีเนี่ยอาจจะชอบดูฟุตบอลแต่โดยภาพรวมเนี่ยตอนนี้มันเป็นวัฒนธรรมของ อเมริกันเกมส์พวก NFL NBA เบสบอล ฮอกกี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ NFL ก็จะดังสุดใช่ไหมกับ NBA เนี่ย เป็น2กีฬาสุดฮิตแต่ soccer มันก็ต้องเป็นพวก อเมริกาใต้พลัดถิ่นมาอยู่ นะครับ ซึ่งก็แถบข้างล่างเนี่ยจะเยอะ สังเกตว่าที่อเมริกาก็จะพูดภาษาสเปนเป็นภาษาที่2ใช่ไหม ใครที่เคยไป เท็กซัสเนี่ยละแวกนั้นอะใต้แคลิฟอร์เนียอะไรพวกเนี้ย มันก็จะ พวกคนกลุ่มนี้ก็จะชอบฟุตบอลก็จะมาเป็นฐานเสียงแต่ เบคแฮมเขาทำสโมสรเขาก็ต้องการการเติบโต นะ ไม่งั้นเขาไม่ดึงเมสซี่ไม่มีหลุยส์โซเลสเซโกบุสเกตอะไรไปเล่นใช่ไหม เพราะนั้นเขาต้องการสร้างวัฒนธรรมฟุตบอล ที่ไมอามี่ แล้วก็พอตอนนี้ทีมเขามีชื่อเสียงโด่งดังไม่ใช่ว่าสีเสื้อสีชมพูจ๋านะสดใสหวานแหววแต่ว่า มันมีการถ่ายทอดสดเพราะฉะนั้นการมาทัวร์เอเชียก็มาสร้างมาทำตลาดมาสร้างฐานแฟนบอลรุ่นใหม่ๆหรือจะคนที่อาจจะชอบฟุตบอล อยากจะชมฟุตบอลทาง MLS Major League Soccer ก็ได้เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นเบคแฮม เมสซี่แล้วก็นักเตะหลายๆคนที่มีชื่อเสียงที่ไปเล่น ก็เป็นการสร้างตลาด เอาทีมมาเตะเมื่อเอาทีมมาเตะที่เอเชียแล้วไปซาอุก่อนแล้วมาฮ่องกงแล้วก็จบที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่วิสเซลโกเบแชมป์เจลีกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ถือว่าแฟนๆที่นี่นะคาดหวัง จะได้ดูเมสซี่เล่น เมสซี่ก็ในฐานะแชมป์ฟุตบอลโลกด้วยแล้วก็เป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ กวาดรางวัลทั้งส่วนตัวส่วนทีมมากมาย นับถอยหลังว่าก็ว่าได้ในการที่เมสซี่ก็จะใกล้จะเลิกเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะหมด passion ตอนไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่มาทัวร์เอเชียทุกคนก็อยากดู พอไม่ได้ดูอย่างที่ฮ่องกงเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยทุกสื่อหลักนี้ลงหมดเลยนะมีภาพแฟนบอลชาวฮ่องกงเนี่ยไปเตะ แต่ตอนนั้นไอ้คัดไอ้หัวเมสซี่เนี่ยมันโดนตัดออกไปแล้วในบอร์ดอะ ใน backdrop ของโปรโมท ทัวร์นาเมนต์เนี่ย ก็ไปเตะเล่นแล้วก็มีภาพแล้วก็มีการเขียนป้าย โจมตีเอาตั๋วคืนเมสซี่ไม่ได้ลง อะไรทำนองนั้นมันก็เลยเป็นกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ดูไม่ดีไปเลยนะ จะมาหาฐานเสียงแฟนบอลกลับกลายเป็น ทำให้ทีมตัวเองต้องโดนวิจารณ์ซึ่งถ้าถามว่ามัน ยังไงดีอะ ก็ในเมื่อถ้าเมสซี่เขาเจ็บจะเจ็บมากเจ็บน้อยก็ เรื่องหนึ่งจริงๆฟุตบอลแบบเนี้ยมา pre-season เนี่ย ผู้จัดกับตัวทีมที่มาเล่นก็ต้องคุยกันให้ดีนะ ต้องเข้าใจก่อนว่า เขาจะเอาผู้เล่นชุดเต็มที่หรือเปล่า มันก็เหมือนมาซ้อมโชว์ใช่ไหม แต่ถ้าบอกเขาบอกว่ามีสัญญาอย่างเป็นมันสัญญาอะไรผมเชื่อว่าแต่ละทีมเนี่ย ไม่น่าจะผูกมัดตัวเองนะ ทีมใหญ่ๆไม่น่าจะผูกมัดตัวเองว่าจะต้อง เอานักเตะ ตัวเก่งตัวหลักเล่นลงสนามมันเจ็บไปแล้วทำไงโดนค่าปรับหรือเปล่าหรือยังไง ไอ้ตรงเนี้ยมันก็สำคัญแต่เอาเป็นว่าเบคแฮมเอาอินเตอร์ไมอามี่ของตัวเองมาเพื่อสร้างฐานแฟนบอล ในเอเชีย นะครับให้มันเติบโตขึ้นนะมองเป็นเรื่องการตลาดอันนี้ก็เป็นจุดที่เบคแฮมเขาก็ พยายามบริหารทีมของเขาให้มันมีชื่อเสียงมากขึ้น ดึงนักเตะที่มีประสบการณ์ไปเล่น สร้างผลงานด้วยอันนี้มันต้องมีผลงานในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในฟุตบอลลีกของพวกเขาอยู่แล้วที่อเมริกา นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตลาดทางฝั่งนี้มันก็เป็นรายได้เสริมเข้ามาก็ถ้ามีเยอะฐานแฟนบอลเยอะอินเตอร์ไมอามี่ก็ใช่ไหมรายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็น value เป็นมูลค่าของทางด้านอินเตอร์ไมอามี่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากลับไปจากการทัวร์ที่เอเชียแล้วเนี่ย <laughs> เป้าหมายของเดวิดเบคแฮมกับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องติดตาม เพราะทีมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยจะให้ดังไปครองใจคนทั้งโลกเหมือนในพวกพรีเมียร์ลีกเองหรือในลาลิก้า กาโชหรือบุนเดสลีกาเนี่ยก็อาจจะยากสักหน่อย คือมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา เว้นแต่ว่าเดวิดเบคแฮมเขาก็จะมีแผนการตลาดที่จะสร้างเพิ่มมูลค่าให้กับทีมของเขาเนี่ยหลากหลายรูปแบบ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ แต่ที่แน่ๆก็คือเนี่ยมาเสียฟอร์มที่ฮ่องกงก็แล้วกันเมื่อเลียโนเลเมสซี่ไม่ได้ลงสนาม จนเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาในเรื่องของฟุตบอลนัดพิเศษ เป็น pre-season tour ของอินเตอร์ไมอามี่